กอยครับกอยครับ ถุงละจักบาทละเพิ่นขายนั่น กิโลละ40ครับนี่ถุงละ20ครับนี่40ครับนี่ ปลาแม่น้ำโขงครับร้านแม่น้อมครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับมีทุกไซส์ครับไซส์เล็กไซส์น้อยครับ ลูกค้าเพิ่นก็จะ หลายแนวนี้แล้วครับ เพราะว่าร้านเพิ่นขายบ่แพงเนาะครับเนาะขายเอากำไรบ่หลายครับผม ลูกค้าเพิ่นก็เลยหลายครับ ขายดีแบบนี้นะครับร้านแม่น้อมครับ ผักอีหยังนี่ยายนี่
โอ้ยผักแพรวผักแพรว
ผักแพรว
ได้ค่ะนี่ปลูกได้ 10 บาท10
จักบาทนี่
บาทจ้า
10 บาทครับผักแพรวครับ กระบองก็มีขายด้วยครับนี่
กระบอกเล่มละ20
กระบอง20 บาทครับผม ตอกก็มีครับ เอียนก็มีครับปลาไหลปลาไหลเห็ดบดเห็ด100 โต130 บาทครับนี่ใหม่ๆสดๆครับ ดินกระแนวกระแนวครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันนี้บ้าวตรงก็เอาบรรยากาศตลาดนัดเช้าบ้านหัวนานะครับ มาให้รับชมครับ มีทุกเสาร์วันอาทิตย์ครับ อยู่ที่สี่แยกหัวนาครับ ไปครับบ่าวตรงจะพาไปเบิ่ง สินค้าเสาร์นี้นะครับเนาะพ่อค้าแม่ค้าบ้านเฮาเอามาขายครับ อาหารบ้านๆนะครับค่าก็มีด้วยครับนี่ค่าจักบาทครับแม่10 บาทครับ ผักกระแยงจักบาทแม่นี่ ผักกระแยง10 บาทนะครับเนาะปลาบูปลาดุกปลาดุกครับผม ปลาดุกปลาดุกเลี้ยงหรือปลาดุกหน้านี่ ปลาดุก50 บาทนะครับนี่ครับ10 บาทบ่แม่นี่
แม่นจ้า
จานละ10 บาทครับผักกระแยงครับ
กล้วยหอมจะ50
พี่น้องเบิ่งกล้วยหอม50 บาทครับ
50 บาท
ในเซเว่นได้หาลูกหนึงได้ครับนี่
แมน เออ
ในเซเว่นได้หาลูกหนึงครับ
ถุงละ50สองถุงต้นนี้40
ถือครับนี่ถุงละ40นะครับเนาะ
ขายเมื่อหลับเป็นเรื่องมันบอกว่า กาทีอันหนึ่ง
หน่อไม้ไล่วะนี่
น้ำไม่ไล่จ้า
หน่อไม้ไล่ต้มครับ
ว่างได้เหมือน มันจะมีของมันเองเหรอจำไม่ได้หนา
กบก็มีครับผม นี่ครับ ปลาบืนบ่ครับนี่
ปลาทั้งเบ็ดทั้งบืน
โอ้ครับกระปูครับผม กล้วยเนาะครับ คาครับครับ บักบกจักบาทย่ายนี่
20 บาท3 ถุง 50นะคะ
20 บาทครับ นี่ครับ 20 บาทครับบักบก
หน่วยละ10ละ10เลือกเอา หน่วยใหญ่ๆน่ะก็10ทำไมมาสวยจัง
<coughs> สวยสวยยังวะ บ่สบายอ่ะโอ้ยันได้อดอยู่ <laughs> เบิ่งเบิ่งแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเบิ่งหน้าแม่ค้าก็ฮู้ตัวนี้
อดซะก่อนก็ได้
<laughs> ย่านอดบ่อยู่อยู่ <laughs> เดี๋ยวกลับมาอุดหนุน
ค่ะ
ครับพริกจานจักบาทย่ายนี่
5 บาท
20 บาทครับพริก20 บาท <laughs> ไปครับย่างต่อครับมื้อนี้ คนหลายๆครับพี่น้อง คนมาพี่น้องเพิ่นมาจับจ่ายใส่ซอยนะครับเนาะตลาดนัดบ้านเฮาครับผม <coughs> มาตรงกับบ่ค่อยสบายครับผม แฮมแฮมแฮม <laughs> เจอขี้อีเตอร์ <laughs> นี่ครับของขายบ้านๆเฮาครับกระปู หน่อไม้ครับผม
บางแล้ว
มื้อนี้มาซ้ายครับมื้อนี้ <laughs>
ไปแล้ว
นี่
ว่ากูลูกหัวลมลงปององแล้วไปหลุดไหมฮะ
บั กม่วงแผ่นบักม่วงกวนก็มีขายนะครับนี่เจ้าบาทครับนี่
ไปหลุดแล้ว 9 บาทค่ะ
20 บาทครับถือๆครับ
ขันมันบ่ขันมันดี
หอยจูบก็มีครับ
บ่นี่ดอกนี่บ่
มันนุกมันเทียนครับผม
พาตายอยู่หมองอื่นกูกับบ่นี่ดอกท่านมาเด้พาเออกูห้องนี้
นี่ครับ
บักลาสิไปแล้วบ่
มันนุกมันเทียนถุงละเจ้าบาทครับนี่
ตายหลุดไหม
นี่ครับ 20 บาทครับผม
กูละจักสิว่าจังไดมันจักขวบจะได้หมาเฮ็ดหมาบางแดงกินไปในบ้านเขาเจ้า
มันนุกมันเทียน 20 บาทครับ แตงถุงละเจ้าบาทนี่ยายนี่
10 บาทจะมาพ่อมัน10 บาท
บักแตงพี่น้องเพิ่นปลูกเองครับนี่